เรื่องเพลงเรื่องหยังของน้องต้าก็คืออยู่ในความดูแลของแม่แพรว แต่ว่าต้ายังบ่ได้เซ็นโตเกียวมิวสิกเป็นลายลักษณ์อักษร วันนี้แม่แพรวก็เลยโทรคุยกับพ่อบิ๊ก โทรคุยกับพ่อบิ๊กเคลียร์เรื่องน้องต้าว่าจะเอายังไง เพราะว่าต้ายังไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรกับโตเกียวมิวสิก เพราะฉะนั้นก็เลยว่า ก็ไหนๆ คือต้าก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เป็นการยุติ ต้ายุติบทบาทในการเป็นโตเกียวมิวสิก ตอนนี้คือต้าบ่ได้เป็นโตเกียวมิวสิกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ต้าคืออยู่แพรวพราวแสงทอง หรือว่าถ้าเฮ็ดเพลงไปก็จะลงช่อง PP Music Official นะคะ เป็นช่อง PP Music Official ก็รอติดตามผลงานเพลง
ผู้บ่าวเมียเขาครับ
<laughs> ก็ได้ยินอันแพรวพราวโพสต์ไปล่าสุดมีคนแอดหาบักหลายเลย
หลายเลยครับ
ชื่อเพลงมันหมายความว่าจั่งใด ผู้ลางคนบอกว่า ผู้บ่าวเมียเขานี่คือหยัง คือผู้บ่าวเมียเขานี่ ผู้บ่าวนั่นเป็นเมียเขาติ หรือจั่งใดนะ คือความหมายเนี่ยมันก็ฟังได้
ครับ
สองอย่าง ผู้บ่าวเมียเขา เอ้า ผู้บ่าวกูไปเป็นเมียเขาติ จั่งซี้นะ มันมีความหมายจั่งใดในเนื้อเพลง
ครับ
เออ
แต่ว่าก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะ บ่แม่นว่าผู้บ่าวนี่ไปเป็นเมียเขา
แม่น
ความหมายหมายถึงว่า ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ไปมักผู้สาวนี่ ไปมักผู้สาวนี่ โดยที่เจ้าของบ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา อันนี้คือความหมายของเพลง
ความหมายของเพลง
เออ ความหมายของเพลงคือไปมักผู้สาวผู้หนึ่ง บ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา สุดท้ายแล้วเหมือนเขามาบอกว่าเป็นเมีย ก็เลยอารัมภบทในใจว่ามักผู้ใดก็เป็นแต่เมียเขา อย่างประมาณนี้นะ เฮ็ดใจใหญ่ๆ ไว้เด้อ ยามเขากลับไปหาแฟนเก่าเขา ยามเขากลับไปหาตัวจริงของเขา ก็คือเราเป็นแบบ เราแค่ตัวสำรองโดยที่เราไม่รู้ อย่างประมาณนี้นะ ความหมายครับ
เข้าในสถานการณ์มาเลย
สถานการณ์ครับ อย่าฟ้าวด่าผมเลยพี่นะ
ที่
สถานการณ์ครับ อย่าฟ้าวด่าผมเลยพี่นะ
ที่จริง เพลงนี้บ่ได้แต่งมาเพื่อสถานการณ์หรือว่าหยังดอก แต่ว่าเพลงนี้แต่งไปโดนแล้ว อาจารย์ยุ้ย มนัสศักดิ์นะคะเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้
ครับ
แล้วก็อาจารย์
อาจารย์ภาคินครับ
อาจารย์ภาคิน
หรือชื่อเล่นเพิ่นอาจารย์ดอลลาร์นะครับ อาจารย์ดอลลาร์ ผู้ที่ทำดนตรีเบื้องหลังเพลงดังนะ
เรียบเรียง
เรียบเรียงหลากหลายผลงานเพลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผลงานเพลงที่โด่งดังอาทิเช่น อะไรบ้าง
อาทิเช่น เพลงหลักๆ เลยที่เฮ็ดให้คนรู้จักอาจารย์เพิ่นนะครับ ชอบแบบนี้ของน้ำเตย
ชอบ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ แล้วก็หลังๆ มาหลากหลายผลงานเพลงของค่ายวีหกเนาะ ค่ายวีหก ไม่ได้อยากเป็นเสือก็ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
โอเค
แล้วก็ผลงานเพลงของอันมอสกาฬสินธุ์ มีกัลยาพร้อม กัลยาที่เตยร้องนะ ก็นี่ทำนะครับ หลากหลายเพลง บ่ว่าจะเป็นเพลงสุดแขน ขี้เมานิสัยแย่ที่เฮาโคเวอร์ไปก่อนหน้านี้ สู้ได้แต่เหล้ากับอาจารย์ดนตรีอันนี้ครับ เป็นคนเฮ็ด อาจารย์ดอลลาร์เป็นคนทำ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ ของพี่ต้นสะเดา นั่นบอกคือพี่ต้นสะเดา
อันนั้นไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ครับ แค่
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของเสียง
เออ ช่วยในเรื่องของเสียงนะครับ มาอัดเสียงนะครับ มาอัดเสียงอยู่นี่นะครับ เพลง
อีดิทเสียง
อีดิทเสียงให้นะครับ ครับ การทำงานในช่วงนี้นะครับ เพลงเป็นยังบุญนะครับ ครับ ก็ล่าสุดนะครับ อีดิทเสียงให้นะครับ แล้วก็ล่าสุดหนึ่งผลงานเพลงผมที่จะปล่อยนะครับ ผู้บ่าวเมียเขา จังใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เมียเขา
เออ อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่าผมหลายเถาะ ผมก็ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับเนาะ
ให้เพิ่นฮ้ายโลด จั่งสิดัง
จั่งสิดังบ่แม่
เออ
สุดท้ายแล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียคือเก่าเนาะแม่เนาะ ครับ
ยังยิ้มยังหัวเราะได้นะคะ คนต้นเรื่องว่าติ ล่าสุดกูโพสต์ไปก็ถืกด่าอีก
ถืก
ความหมายคือ เขาบอกว่าเราคือต้นเรื่อง แล้วเรายังยิ้มยังหัวเราะได้ เอ้า ถ้าเราไม่ยิ้มไม่หัวเราะ แล้วคนรอบข้างเราจะมีพลังในการทำงานได้ยังไง แม่นบ่ คือจั่งต้าก็ว่าสู้ๆ เด้อแม่ เอา กูบ่สู้แล้วสูสิอยู่จั่งใด เออ คันกูบ่สู้แล้วกูสิพาอันสูสู้ได้จั่งใด ความหมาย โพสต์อีหยังก็ด่ามา เว้าอีหยังก็ด่ามา เว้าหยังบ่ได้ สิได้นั่งเต็งหีอยู่ซื่อ บ่ได้เฮ็ดหยัง เออ เออ ไปว่าไป
เต็มหน้าข่อยติ
ตามนั่นล่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปอันนั้นอันนี้ดอก ทุกคนต้องทำมาหากิน แต่ว่าเรื่องนี้คุยกับพ่อบิ๊กแล้วเรียบร้อยว่า ในเรื่องของต้าเนี่ยเอายังไง ก็คือตามนั้น เราก็ดูแลน้องต้าต่อไป แล้วก็ทำเพลงต่อไป ซึ่งเพลงนี้ก็คือเราก็ ที่จริงมันก็แต่งมานานแล้วแหละ แต่เพลงมันเพิ่งเสร็จ ดนตรีเพิ่งเสร็จ แล้วเราเพิ่งมาใส่เสียงในวันนี้ เออ อย่าไปซีเรียสหยังหลาย มันก็แค่เพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะสื่อออกไป ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง แต่สำหรับคนที่เสพแล้ว มันจะฟีดแบ็กกลับมายังไง มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไง เพราะว่าจั่งใดเฮาได้นำเสนอแล้ว เฮาได้ตั้งใจแล้วว่าเพลงนี้มันจะออกมาแบบนี้ แต่เมื่อปล่อยเพลงออกไปแล้ว MV ออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีฟีดแบ็กอะไรกับเรายังไง เราก็ต้องยอมรับ ปล่อยออกไปแล้วคนอาจสิด่าเขาหลายกว่าเก่าก็ได้ อันนี้เขาก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเพลงมันก็คือเข้ากับสถานการณ์จริงๆ นะคะ โอเคนะคะทุกคน
ขอบคุณ
ต้า PP Music Official นะคะ ต่อไปเป็น PP Music แล้วนะคะ โอเค แจ้งให้ FC ได้รับทราบกันนะคะ